กลับมาสู่ช่วงนะคะ Zara Variety นะ วันนี้นะคะโอ้โหแขกรับเชิญของเราโอ้โหเป็นลูกอีฉันได้เลยค่ะคุณ <laughs> ว่าแล้วนะคะขอพบกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีท่านัผู้ชมสวัสดีค่ะ
บสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะแนะนำตัว
ชื่อแมทธิวครับ ปีนี้อายุ 13
13คูณ4 13 เองเหรอลูก
13ครับ
เอามีผลงานอะไรในวงการบันเทิงบ้างคะ
ผมจะแสดงหนังกับค่ายดูจุสทั้งหมด 3 เรื่อง อย่างที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือรักนะยังว่างอยู่
รักนะยังว่างอยู่อ่ะ
เป็นพิธีกรรายการแมทธิวเล่าเรื่องทาง Survival 22
แปลว่าเล่าเรื่องเก่งใช่ไหมเนี่ย
ผมจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับวรรณคดีไทยอย่างผมเนี่ยก็เป็นนักแสดงโขนด้วยก็เลยเล่าเรื่องแรกคือรามเกียรติ์ก่อนเลยครับเราจบไปแล้วตอนนี้มาขึ้นพระอภัยมณีแล้ว
Yes.
แล้วก็เป็นทูตวัฒนธรรม แล้วก็เป็นทูตการท่องเที่ยววิถีไทยประจำจังหวัดกรุงเทพด้วยครับมีผลงานเพลงเนี่ยครับเป็นซิงเกิลของตัวเองที่ทำกับค่าย Survival ชื่อว่าถ้าฉันหายไป Apostrophe S ครับ
ทาบทาพลังโอบกระชับเพียงริมฝีปากช่างอ่อนนุ่มนุ่มนวลความหอมหวาน
คือแบบว่า ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้เจนนี้เข้าไปถึงไหนแล้วเก่งมากเลยแล้วตอนนั้นตื่นเต้นไหมแสดงหนัง
โอ้ก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับอันนั้นเป็นเรื่องที่รู้สึกจะเป็นเรื่องที่2เองนะที่ได้เริ่มมาถ่ายกับกองอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่สำหรับนะคุณซาร่าว่าการแสดงหนังอ่ะมันจะต้องแบบมีความสามารถนิดนึงใช้ความสามารถมันจะยากกว่าการเป็นพิธีกรไหมมันจะยากกว่าการไปเดินแบบ
ใช่อย่างอันนั้นจะรู้สึกชิวกว่าเวลาแสดงหนังเราก็จะแบบ รู้สึกยังไงเรียกว่าเกรงนิดนึงหรือเปล่าประมาณนั้น
เพราะเราต้องจำบทหนึ่งต้องจำบทให้ได้ใช่ไหมสองเราก็ต้องรู้สึกว่าแบบเราเป็นคนคนนั้นเลยโดยที่เราไม่ได้ท่องบทถูกไหม
ใช่ คือเราต้องแบบเหมือนสร้าง character ขึ้นมาว่าเขาเนี่ยนิสัยอย่างนี้อะไรอย่างไงอะครับ
เราต้องเข้าถึงบทนั้นโดยที่ไม่ได้แสดงแสดงเหมือนไม่แสดงเราก็จะออกมาแล้วก็แบบ ได้ตุ๊กตาทองเอ๊ะมีไหมวะตุ๊กตาทองตอนนี้ <laughs> ไม่มีแล้วใช่ไหมออสการ์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะแล้วตอนนี้น้องเป็นพิธีกรใช่ไหม
ครับ
พิธีกรอยู่ตอนนี้ก็ยังเป็นอยู่ใช่ไหมคะ
ยังเป็นอยู่ครับ
รายการอะไรนะขออีกที
รายการแมทธิวเล่าเรื่องนะครับทางช่อง Survival 22 ครับ
ไหนลองแบบว่าเอาเริ่มต้นเปิดรายการนิดนึงลอง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการแมทธิวเล่าเรื่องครับวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะพบกับเรื่องรามเกียรติ์กันนั่นเอง
โอ้โห
เปิดรายการประมาณนี้เลยครับ
แล้วเพลงอ่ะเมื่อกี้คือนั่งฟังแล้วอึ้งไม่ใช่เลยหรอกทำไมผลงานเยอะขนาดอายุ13เก่งขนาดนี้
เพลงก็ถ้าฉันหายไป Apostrophe S ผมจะร้องแรปเนาะจะเป็นแบบที่ทาบทาพลังโอบกระชับเพียงริมฝีปาก
ขอยาววันนี้เนี่ยว่าชอบ
มาที่ทาบทาพลังโอบกระชับเพียงริมฝีปากช่างอ่อนนุ่มนุ่มนวลความหอมหวานกับ
ความหอมหวานกับบรรยากาศที่กัดปากกับอารมณ์กับสัมผัสของเธอตรงไปเรื่อยๆเรื่องราวความรักก็หมุนตามไป
บรรยากาศ
พอได้เห็น
จึงกัดปากเก็บอารมณ์กับสัมผัสของเธอโลกหมุนไปเรื่อยๆเรื่องราวความรักก็หมุนตามไป
เราทำมาหลายอย่างเนี่ยน้องชอบอะไรที่สุด
ชอบโขนนะครับผมอยู่กับโขนมา7 ปีเล่นตั้งแต่อนุบาล3จนตอนนี้จะขึ้นม.1 แล้ว
แล้วกีฬาเล่นไหมปกติ
กีฬาเล่นครับว่ายน้ำลีลาศบาสเทนนิส
ลีลาศ
ลีลาศครับ
ดูชอบแต่ละอย่างนี่ <laughs> ป้าไม่เก็ตอ่ะ <laughs> ยังไงเนี่ย
จะเป็นพวกแบบแนวเต้นพวกบอลลูมลาตินอะไรอย่างเงี้ย
ผมไปว่าความจำดีมากเพราะการเต้นนะคะแล้วก็การทำกิจกรรมแบบนี้คุณซาร่าบอกเลยต้องใช้ความจำมาก เยี่ยมยกเขาด้วยยกเขาด้วยใช่ไหม
ใช่เราฝึกแต่ว่าเราสามารถฝึกจนที่ร่างกายมันชินไปเองจนมันจำได้แล้วด้วย
ก็คงเหมือนการออกกำลังกายเวลาเราออกกำลังกายบ่อยๆออกกำลังกายซ้ำๆนะคะกล้ามเนื้อเราก็จะจำได้เนาะจะจำ movement ได้นะคะตอนนี้น้องรู้สึกว่ามีเป้าหมายอะไรในชีวิตอยากจะทำอะไรให้เรารู้สึกแบบ success สำเร็จเป้าหมายอะไรที่แบบมองไปในอนาคตของหนู
โอ้อยากแสดงละครช่อง3สักเรื่องหนึ่งนะ
<laughs> ผู้จัดขาน้องบอกว่าอยากแสดงละครช่อง3ค่ะ มองไว้นะคะคนนี้ทำได้ทุกอย่างเลยนะคะทั้งโขนก็ได้นะคะรามเกียรติ์เล่าเรื่องก็ได้โอ้ทำได้ทุกอย่างจริงๆร้องแรปก็ได้ด้วยโอ้ยมาทุกแนวแล้วร้องแรปชอบไหม
ก็แค่ลองดูเพราะว่าผมก็ตอนนั้นยังไม่รู้จักเลยว่าแรปมันต้องร้องยังไงแต่ไปไปมาๆก็เริ่มติดใจแล้วครับถึงมันจะไม่ได้ใช้คีย์เสียงแบบร้องปกติอ่ะมันจะแบบเหมือนแบบต้องเป็นชิชาบชาจากร้องปกติจะเป็นชิชาบชา
แล้วก็โขนแล้วต้องร้องไหมไม่ต้องแสดงอย่างเดียว
แสดงอย่างเดียวด้วยแล้วก็ผมก็เคยฝึกภาครถอยู่แต่ว่าหายไปนานเหมือนกันเพราะส่วนใหญ่จะเป็นพวกอาจารย์เขาจะพากรถให้เด็กๆเล่นนะครับ
อย่างนี้คุณพ่อคุณแม่สนับสนุนใช่ไหมให้ทำหลายกิจกรรม
ใช่เต็มที่มากเลยครับ
เหรอแต่ว่าน้องก็ชอบด้วย
ใช่ครับ
กำลังค้นหาตัวเองอยู่ไหมว่าอะไรคือสิ่งที่ฉันชอบที่สุด หรือว่าชอบมันทุกอย่าง
ถูกต้องเลยครับค้นหาอยู่ครับ
<laughs> ใช่ไหม กำลังค้นหาว่าอะไรคือสิ่งที่เรา ต้องสังเกตตัวเองแบบนี้เวลาเราทำกิจกรรมนั้นเรารู้สึกเหมือนเราไม่ต้องเก่งอ่ะมันเหมือนเราเป็นตัวเองอ่ะเหมือนของครูซาร่าใช่ไหมเวลาออกกำลังกายมันเหมือนกับไม่ได้ทำงานอ่ะมันเหมือนกันมันเหมือนปกติเหมือนฉันกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันเหมือนถ้าเรารู้สึกว่าแบบงานที่ทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นละครหรือแรปหรืออะไรเพราะแรปกับโขนนี่ มันคนละฝั่งเลยนะ <laughs> คือแบบฉันก็เลยว่างงว่าเอ๊ะมันก็ต้องแบ่งเนาะ
มันไปมาได้ยังไง
เออใช่ใช่แต่ว่าที่บอกว่าชอบก็คือโขน
อ่า
โขนเป็นไงอะ
ขน
<laughs> แสดงยังไง
จะเป็นแบบท่ารำท่าอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า มันสนุกนะเวลารำอ่ะ สนุกพอๆกับเต้นเลยแหละ
สนุกว่าพอกันเลยเหรอแล้วเต้น
สนุกนะ
cover ได้ไหม
เต้น cover นี่ cover ใช่ไหม
เออ cover ที่เขาเต้นกันตอนนี้อะไรอะไรแบนบอยแบน
ก็มี ฝึกเต้นบ้างครับแต่ว่าก็
ไม่ค่อย
ยังต้องพัฒนาไปอีกเยอะครับ
แต่โขนน่ะเรารู้สึกเรา comfortable เพราะว่าเราทำมาตั้งแต่เด็กเวลาเราทำมันก็แบบ รู้สึกตัวเองทำได้ดีที่สุดในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วการเล่าเรื่องล่ะ
ใช่ครับ การเล่าเรื่องก็ผมจดจำมาจากครูแล้วผมก็จะนึกว่าแบบตอนนี้เราแสดงอะไรอย่างนั้นแล้วลองบรรยายให้เขาออกมาให้มันเหมือนเป็นภาพขึ้นมาครับ
แปลว่าเป็น visionary นะคะเวลาการพูดเล่าเรื่องเนี่ยจะต้องทำให้คนอื่นเห็นภาพหมายถึงว่าเอาภาพที่ตัวเองเห็นในหัวก่อนไปใส่ในความคิดคนอื่นใช่ก็คือเขาเรียกว่า visionary ก็คือการสร้างภาพ เก่งในเราเนี่ย
โอ๊ยเจ็บ
แซวเด็กแซวเด็ก <laughs> ก็วันนี้นะคะเราจะออกกำลังกายกันไหมไหวไหมถ้าวันนี้เราจะแบบเบอร์ปี้กันวิดพื้นอะไรอย่างนี้
ไหวอยู่ครับปกติจะเป็น5วันเนี่ยโดดเชือกวันละ 3,000 ซิทอัพวันละ100 ครั้งจันทร์อังคารพุธไปว่ายน้ำวันละกิโล4แล้วก็พฤหัสศุกร์เล่นบาส
คือเมื่อกี้บอกว่ากระโดดเชือกเท่าไหร่นะ
วันละ 3,000
วันละ 3,000 ซาร่าทำมานานเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ตั้งแต่8 ขวบครับ
โอ้โหอันนี้ใครบังคับหรือเปล่าคะเนี่ย
ตอนแรกพ่อแค่อยากให้สัก100เป็นออกกำลังกายเล่นๆแล้วผมก็ชอบก็เลยโอ้โหเลยไปเลย
แปลว่าเป็นคนที่มีวินัยแล้วก็มุ่งมั่นถ้าเกิดว่าจะทำแล้วแบบจะทำให้ถึงที่สุด
ครับ 3
จนเราแบบว่าไปให้สุด limit ของเราแปลว่าคุณพ่อนี่แบบ มีวินัยคุณพ่อดุไหม
ไม่ค่อยดุนะจะดุแค่ตอนเราแบบทำผิดแบบไปจี้ของอันนี้ไม่ได้อันนี้ต้องดุแล้ว
ห้ามนะคะห้ามนะคะตอนนี้เป็นเด็กยุคใหม่นะคะแล้วก็เป็นตัวอย่างดีๆให้กับเยาวชนนะคะที่กำลังจะเข้าวงการบันเทิงนะคะหรือว่าตอนนี้หลายๆคนกำลังมองหาแบบว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดีลองติดตามน้องนะคะติดตามได้ที่ไหนคะ
ได้ที่เพจ Apostrophe S แล้วก็ YouTube 9 Matthew Channel 9 นี่คือเลข9เลยนะ ให้มันพอพูดแล้วออกมาเป็นเลยแบบ 9 Matthew Channel
นายแมทธิวเหมือนแบบนายแมทธิวอะไรอย่างงี้ ตอนนี้ก็มีผลงานอะไรอยู่ในนั้นหมดเลยสำหรับใครที่แบบเด็กๆคุณพ่อคุณแม่หรือกำลังมองหากิจกรรมให้ลูกกำลังค้นหาความสามารถของตัวเองอยู่ลองไปติดตามน้องแมทธิวดูนะคะคนนี้มากความสามารถจริงๆว่าแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาน้องไปออกกำลังกายง่ายๆนะคะก่อนที่เราจะจบรายการให้น้องไปมีเหงื่อนิดนึงแต่เขาบอกว่าเขาขู่ฉันมาว่า 3,000 กระโดดเชือกโอ้ยป้าป้าไหวค่ะไปว่าแล้วเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายด้วยกันเจอกันนะคะ ได้เวลาออกกำลังกายแล้วนะคะน้องแมทธิวรออยู่แล้วนะ <laughs> วางเท้าชิดเลยนะคะกระโดดนะคะอ่ะเมื่อกี้บอกคุณน้องแมทธิวแล้วเมื่อพร้อมแล้วไป1 2 3ท่านผู้ชมนะคะทำตาม3นะคะทั้งหมด10 1 2และแตะ3ครั้งแล้ว จูและ
โอ้ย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 ลืม
แตะ แต่อ่ะไม่รีบลูก1 2และแตะ6 1 2 7 1 2 8
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย
1 2และ9 1 2และ10แตะ ขอแจ็ค ขอแจ็คขอแจ็คกลางค่ะ สลับมาด้านหน้านะคะท่านผู้ชมนะคะแบบนี้นะคะ อ่ะ ขอ10 ครั้งนะคะพร้อมแล้วไป1 2 10 อ่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆอ่ะว่าแล้วตีเข่า ด้านข้างหัน ยกแบบนี้ ท่านผู้ชมทำตามเลยค่ะ นับ1ยกจำ
อันนี้เต้น
2ยก น้องทำไม่ได้ ก็ขาไม่เข้าจังหวะ เปลี่ยนข้างอ่ะเปลี่ยนข้างอ่ะยกเข่าก่อนลูกอ่ะยกนับ1ตีเข่า สูงๆจากนั้นจ้ำ1กระโดด1 1โอเคค่ะ แรงเยอะขนาดนี้นะบอกไว้เลยว่า V3 ของวาซโยนะคะที่ช่วยคุณซาร่ามีแรงมากขนาดนี้นะคะ โอ้โหจบไปแล้วนะคะเอาแบบง่ายๆวันนี้เหนื่อยไหมลูก
พอสมควรนะ
ไม่ค่อยเหนื่อยหรอกค่ะขามันจะพันกันนิดนึงใช่ไหมแขนกับขามันไม่สามัคคีฉันจะยกฉันจะอะไรเนี่ย
นี่ท่านี้เลยมันสุดอย่า
ก็ต้องขอขอบคุณน้องแมทธิวนะคะขอบคุณน้องแมทธิวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะมาร่วมรายการนะคะมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กยุคใหม่นะคะติดตามน้องแมทธิวนะคะในช่อง YouTube
นายแมทธิว Channel แล้วก็เพจมีดีให้ดูเรามีดีให้คุณดูแน่นอนครับ
และอย่าลืมติดตามดิฉันนะคะ <laughs> อยู่ในช่อง YouTube ค่ะ Wow Zara Trainer นะคะติดตาม rerun นะคะใครอยากออกกำลังกายเข้าไปดูที่ช่อง YouTube Wow Zara Trainer ค่ะก็ขอบคุณนะคะน้องแมทธิวเดี๋ยวเราจะว้าวและจะว้าวไปด้วยกัน
ขอบคุณค่ะ
3 2 1 ว้าวก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ค่ะออกกำลังกายค่ะและได้รู้จักนะคะเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะขอขอบคุณสถานที่ค่ะโรงแรมปทุมวัน Princess นะคะที่ชั้น 8 ค่ะ The Olympic Club นะคะและสำหรับวาซโยค่ะผลิตภัณฑ์จากอเมริกานะคะที่ดูแลสุขภาพของครูซาร่านะคะทั้งผิวนะคะและสุขภาพที่แข็งแรงการออกกำลังกายที่แข็งแรงนะคะด้วย V3 และ V Slim ค่ะและขอบคุณนะคะ VR Model นะคะของครูลูกหมีนะคะสำหรับใครนะคะที่ต้องการเรียนเดินแบบนะคะมืออาชีพค่ะครูลูกหมีสอนมาแล้วถึง 17 ปีค่ะสามารถดูได้ในเพจ Facebook นะคะ We are Model by ลูกหมีนะคะ ก็วันนี้นะคะบอกไว้เลยว่าจบไปอย่างสวยงามและสนุกสนานมากนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันในเทปหน้าสนุกแน่นอนค่ะ แล้วพบกันค่ะ โปรโมชั่นสุดคุ้ม ข้อเสนอพิเศษสุดสำหรับคนไทย และชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยสำหรับการเข้าพักในห้องสวีท OR กว้างขวาง เริ่มต้นที่ 67 ตารางเมตร ที่โรงแรมปทุมวัน Princess ในราคาเริ่มต้นเพียง 2,800 บาทต่อคืนเท่านั้น ราคานี้รวมอาหารเช้าสำหรับ 2 ท่านนะคะ พร้อมอภินันทนาการนวดไทย 60 นาทีสำหรับ 1 ท่านที่บางกอกสปา และสิทธิพิเศษนะคะในการเช็คอินก่อนเวลาตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้า และเช็คเอาท์เวลาได้ถึงบ่าย 3 โมงเย็น โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2564 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 02 216 3700 02 216 3700
หากคุณต้องการเพิ่มระบบภูมิคุ้มกันของคุณ คุณมีสองทางเลือก คุณจะเป็นอย่างเดฟ และเปลี่ยนบ้านของคุณให้เป็นโรงงานปลาแบบนี้ หรือคุณจะเป็นอย่างแจ็ค และเพลิดเพลินไปกับผลประโยชน์ด้านสุขภาพแบบเดียวกัน โดยไม่เสียทั้งเงินและเวลาไม่ยุ่งยากเลย ด้วยคอคอมพลีทจากวาสโย